ในส่วนของไอเทมนะครับ ผมก็จะออกประมาณนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้ fix นะ ออกไปตามเกมเนอะถ้าในส่วนของ off ผมอาจจะเป็นล็อกคิวเนอะแต่ถ้าเล่นฟาร์มป่าก็เซตนี้แหละครับ มี damage ต่อไป เป็นพลังแฝงนะครับ ก็ใช้เซตนี้ครับ ก็ในส่วนของ rune นะครับ ก็จะเป็น Onslaught แปด Rage สอง Dragon Claw สิบ แล้วก็สปิริตสิบ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้มากับ Zephys skin ไฟ ก็ตัวนี้ขวานฟาร์มเหมือนเดิมนะ มันเป็นตัวที่แบบ อืม หนาๆ ถึกๆ มี damage นิดหน่อย ทำจังหวะ teamfight ได้ดี คือตัวเนี้ย หลายๆ ครั้งอ่ะ จี เอ็ม ชอบแอบแบบ buff buff มันเรื่อยๆนะ นิดๆ หน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้โดดเด่นอะไร skin ไฟเนี่ยครับ ตัวเนี้ย ผม ผมกำลังจะทำคลิปนะ คลิปเป็น สิบ skin แจกฟรี คลิปเนี่ย ผมอัดสามครั้งเลย หนึ่งไฟล์หาย สองเสียงหาย ครั้งที่สาม อันนี้คือครั้งที่สาม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็อยากให้ติดตามกันจริงๆนะ ตัวนี้ถ้าไม่เห็น เห็นป่าก็อาจจะเป็น เลน off เนอะ ตัวเนี้ย ก็มันสามารถยืน off ได้ครับ ถึงจะไม่ใช่ตัว meta แต่ก็แบบ โอเคเลยอ่ะ ผมแนะนำนะ ถ้า ถ้ายืนเลน off อ่ะ ผมแนะนำให้ออกของถึกๆ เพราะด้วย skill ด้วยอะไรของมันอ่ะ ผมว่าออกของถึกอาจจะดูดีกว่านะ เออ แต่ในเมื่อเราฟาร์มเนี่ย เราควร เราควรจะออกพวกของ damage นะ เพราะว่าเราต้องล้วงเขา ถามว่า เอ้ย เล่น off ทำไมไม่ล้วง มันก็ล้วงได้ครับ แต่มันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่งานหลักเลยอะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ป่าแน่นอนว่างานหลักของมันเนี่ยคือการล้วง carry นะ ตายครับ ซาต้ามันเข้ามาแบบนี้คือแบบ เออ ผมก็เข้าใจตัวมันขี้โกงอะ มันล้วงแบบน่าเกลียดอะ ควรแบนนะครับตัวเนี้ย ถ้ามีโอกาสอะ มันล้วงแบบไม่มีอะไรการป้องกันได้อะ คือ roam ตัวไหนมัน มันป้องกันได้ยากมากครับ ถ้ามันได้ลำนะ บินสี่บินห้าเนี่ยคือแบบโอ้พระเจ้า ล้วงล้วง carry สบายเลย แต่ก็ต้องแลกมากับ การเข้าแล้วออกไม่ได้นะ ถ้าเป็นเกมตามอ่ะ ผมมองว่าการเข้าแบบเนี้ย ถ้าเขาถ้าเขาตามนะ การเข้าแบบเนี้ยถือว่าคุ้ม เพราะว่าเงิน เงินจากการคิวจะได้มากกว่านะ แต่ถ้าเกมนำนี่คือแบบ หรือเกม หรือเกมทรงๆเนี่ย ผมว่าไม่แนะนำนะ ว้าวอยู่แล้ว มาดิ ชึบ ดูเลือด ชึบชึบชึบ แทง เรียบร้อย ก็ตัวเนี้ยนะครับ skin skill นะครับ โอ้ยหลบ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 ก่อน skill ตัวเนี้ย skill หนึ่ง จะเป็นการพุ่งแทง แล้วก็ ทำ damage ธรรมดา ตอน ตอนทำ damage ธรรมดาก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นนะ skill สองจะเป็นการ แทงรัวๆ ก็ดูดเลือดด้วยเนี่ยครับ ลองดูนะ skill สามเนี่ยครับ ก็จะเป็นการกระโดดสูง stun ทำ damage skill ก็ประมาณนี้ครับ อืม เอฟเฟกต์ตัวนี้สวยดีนะผมว่า บูมันไม่มา <laughs> ผมจะฟาร์มสองกรซะหน่อย ไม่เป็นไรช่วยเพื่อนกัน โอ้โห หนีไม่ได้ ผมจะฟาร์มสองกองซะหน่อย มัน มันไม่มา ผมไม่รู้อ่ะ คดีเกมมันดูแปลกๆอ่ะ แล้วมันอยู่ในพุ่มนะ โอเค โอเค ผม ผมตั้งใจจะไล่นะ ผมไม่ได้แบบจะเอามาคิวขนาดนั้น อันเนี้ย แต่ได้คิวนี่คือผมพอได้นะ ไม่ อันนี้คิดจะไล่จริงๆ อุ้ยได้ป่านี่โคตรคุ้มเลยนะ ได้ไหม โอ้พระเจ้า ไม่เป็นไรครับ เขาไม่ได้บินห้านะ ถ้าบินห้านี่ก็ตายตาย แต่ ทำได้นะครับ แต่เขา เขารีบไปหน่อย อาจจะไม่คล่องเท่าไหร่นะ เกมนี้นะ ก็โชคดีของเราไป เดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ฮีโร่นะครับ ก็ ในส่วนของ ทีมเรา ผมมองว่าดูดีกว่า damage มี ตัวยืนมี ซี ซี ค่อนข้างหนา จากกิลเดอร์ จาก ผมแล้วก็จาก mage ตัวของ carry ก็จ่าย damage ได้ดี และมีมี skill หนี มี stun ในส่วนของเขา ในส่วนของฮีโร่เขา ผมมองว่า ตัวผม ได้เปรียบกว่า แต่ เดี๋ยวบวกก่อน โอ้ว้าวแล้วเสียบ ตาย ในส่วนของเขาอะครับ ผมว่ามองว่าแบบ ตัวของเขามันต้องใช้ฝีมือครับ ตัวของผมเล่นง่ายกว่า แล้วก็ดูดีกว่า แต่ตัวของเขาอะต้องใช้ฝีมือแล้วก็ ทักษะประมาณนึงนะ ถึงจะ รีดความสามารถของมาได้ ในส่วนของ ซี ซี ของเขา ผมมองว่ายังน้อยเกินไป ในส่วนของแก๊ก ถ้าดึงไม่โดน ก็ ทำอะไรไม่ได้นะ แล้วก็ ulti มัน ถ้า item มันก็ถูก แก้ด้วย item sup อะ ผมมองว่า ซี ซี ก็ ไม่เหลือแล้วอะ อาวีอาจจะมี แต่ก็ ต้องใช้ความชำนาญ ในส่วนของยีน่าก็ไม่ได้แบบ แน่นอนนะ carry อ่ะ carry อาจจะมี stun วิปนี่ถือว่าเป็น carry ที่แบบทำ damage ได้ดียืนได้ แล้วก็เป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งนะ บวกก่อน เสียบดูดเลือดเนี่ยสังเกตนะครับ เลือดผมอะ เหลือน้อยเนาะ แต่มันไม่ตาย มันไม่ตายเพราะอะไร skill สองดูดเลือด แล้วก็ ด้วยตัว เอฟเฟกต์ของมันเองอะ เลือด ยิ่งน้อย มันยิ่งหนานะ ดูแบบเนี้ย จุดอ่อน จุดเด่นของเขาอ่ะ อาจจะเป็นการล้วงเนอะ carry เราอาจจะยืนได้ยาก แต่ เราแก้ทางมาด้วยการที่เอากิลเดอร์มา ถ้า กิลเดอร์ยืนกับ carry แล้ว ไม่ว่าตัวอะไรอ่ะ มัน ulti อ่ะ เออ มันก็ต้องหล่นๆแล้วป่ะ มันไม่ได้แบบบินสี่ขึ้นบินสี่บินห้าได้ง่ายๆอ่ะ และส่วน อา วี มันก็ดูแบบมันขึ้นยากเห็นป่ะ เวลาเข้ามามันก็จะ fail fail อะครับ มันต้องแน่นแล้วก็ใช้ทักษะเยอะเนอะ ผมมองว่า ซี ซี ทีมเขาน้อยนะ แล้วก็ เป็นผมอะ ที่สามารถล้วง carry ได้ง่ายขึ้น โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างที่ผมเคยบอกอะครับว่า เวลา roam อยู่ข้างหน้า และ mage กับ carry มันจะยืนด้วยกันใช่ปะล่ะ และทีเนี้ย ด้วยความที่ mage ไม่มี ซี ซี มันทำให้ผมอะ สามารถเข้าไปล้วงได้ง่ายขึ้น ทำ damage กับ carry ได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของเขานะ โดยรวมๆ ผมมองว่าฮีโร่ผมดูดีกว่า แล้วก็เขาดูแบบ ต้องใช้ทักษะเยอะกว่านะ เกมนี้ก็ดู ง่ายกว่า อันนี้ rank con นะครับ ก็ ดาวไม่ค่อยเยอะมาก แต่ก็ เนี่ยเรา ผมล้วงสบายเห็นปะ เพราะเขาไม่มีซีซีครับ ปล่อยเข้าไปครับ ให้เพื่อนเก็บงาน โอเค เขาตายสี่ น่าจะจบได้หรือเปล่า ฮีโร่เราดูดีกว่าครับ ซาต้าไม่กล้าไม่กล้าเข้ามานะ ถึงจะมี ulti ต้องเสี่ยงบินอยู่ครับ เออ ยูเดอร์มัน ulti ดักเลย ไม่กล้าเข้าครับ แต่ก็ต้องบินเข้ามานะ ถ้าไม่บินก็คือจบ อันนี้โดนแตกไปแล้ว จบเกมครับ ก็คลิปนี้อาจจะดูแบบ เออ แปลกๆนะ เขาเข้ามา ฮีโร่เราดูดีกว่า มันก็เลยทำให้เล่นง่ายนะ น่ะ เอ็ม วี พี นะเดี๋ยว เอาคลิป เอ็ม วี พี มาลง <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ บาย บาย บาย